มาทานอาหารร้านแม่เพ็ญซีฟู้ดสาขาแม่เหียะนะคะ ร้านกว้างขวางในบรรยากาศสวยงาม มี playground ให้เด็กๆเล่นด้วย ก่อนทานอาหารนะคะ ก็มาออกกำลังกายที่ playground กันนิดนึง อาหารมาแล้วจ้ากะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ ปูนิ่มทอดกระเทียม ต้มจืด หอยลายผัดพริกเผาของเด็กๆค่ะ เริ่มทานกันเลยจ้าหิวแล้วปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ เด็กๆทานกันไปเยอะมากเลยเพราะว่าหิวมาก ทอดมันกุ้งของน้องปิงค่ะ น้องปิงบอกอร่อยมาก เด็ดที่สุดเลยเมนูนี้ ปูม้านึ่งนะคะ แบบแกะมาแล้วพร้อมทาน ไหนมาลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันหน่อยอร่อยเด็ดเลยทีเดียว กุ้งเผาจ้า พี่ตองอ่ะกินไปเยอะมากเลย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจ้า นี่ ลองแกะกุ้งกันก่อนค่ะพี่ตอง หัวใหญ่มากเลย หัวให้แม่นะคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปค่ะ อร่อยจ้า พี่ตองบอกขออีกขออีก
ทอดมันกุ้งเอาอยู่ไหม
ปูม้านะคะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ทะเลผัดฉ่าเมนูสุดท้ายจ้า นี่กลับกันจะหมดร้านแล้วจ้า ร้านมีดนตรีสดเบาๆให้ฟังด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ